สวัสดีค่ะ อยู่กับพายและช่อง The Helper อีกครั้งหนึงนะคะ วันนี้เปิดตัวมาด้วยว่านพญานาคราชค่ะ ต้นหน้าบ้านพายเองนะคะ ต้นนี้เป็นต้นอายุประมาณสักเกือบ2ปีค่ะ ลำต้นสีแดงจัดเพราะว่าถ้าเขาได้แดดจัดใบจะสีแดงดีนะคะ ของพายจะเป็นต้นตัวผู้ค่ะ จะมีพญานาคราชตัวเมียหรือบางคนอาจจะเรียกนาคินีนะคะ หน้าตาของต้นจะคล้ายกันแต่มีใบที่ป้อมกลมนะคะ ดอกสีชมพูค่ะ กลับมาดูที่หน้าบ้านเรานะคะ อยู่ๆเขาก็ให้ดอกออกมาค่ะ เขาบอกว่าถ้าได้ดอกเนี่ยจะมีโชคลาภจะตามมานะคะ แล้วหลังจากเขาให้ดอกไปไม่กี่วัน เขาก็เปื่อยค่ะ แล้วก็หลุดออกมาแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้พายจะชวนมาขยายพันธุ์พญานาคราชมานะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากขยายพันธุ์ก็ไปขอคนรู้จักมาสักกิ่งหนึ่งแบบนี้ แล้วก็หลังจากนั้นนำมาตัดค่ะ โดยที่ตัดให้เลยจุดตำแหน่งที่เน่าไปนะคะ พอตัดออกมาจะเจอยางแบบนี้นะคะ ปกติเลย แล้วก็ตัดแบ่งเป็นข้อๆค่ะ วันนี้พายจะใช้ข้อละประมาณสัก 6-7 เซนนะ แบบนี้ค่ะ ตัด 1 ท่อนนี้พายจะตัดเป็นทั้งหมด 4 ข้อค่ะ โอเค เมื่อได้ 4 ข้อแล้วเอาปูนกินหมากนะคะ มานะคะ ปูนกินหมากเนี่ยจะเอามาทาบริเวณที่เราตัดค่ะ เพื่อลดการติดเชื้อแล้วก็ช่วยไม่ให้มันเน่าเนาะ แล้วก็ทาตรงที่รอยตัดค่ะ บางคนอาจจะทิ้งไว้ให้มันแห้งก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าจะทาเลยแบบพายก็ได้ค่ะ พายรีบใจร้อนเนาะ ทาเลยค่ะ ทั้งหัวท้ายเลยนะ ทาจนหมดทุกอันเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เอาไปวางผึ่งลมให้แห้งนะคะ ในที่อากาศถ่ายเทสะดวกแล้วก็ไม่โดนแดดนะ เป็นเวลาประมาณ 1-2 สัปดาห์ค่ะ แต่ของพายนะวางจนลืมไปเลย 3 สัปดาห์เลยค่ะ 3 สัปดาห์ผ่านไปหน้าตาเป็นแบบนี้ เต้นๆ เขาก็จะเริ่มแตกยอดออกมานะคะ ตรงบริเวณตาของลำต้นเนาะ สังเกตว่าจะแตกเกือบทุกต้นเลย แม้ขนาดต้นที่ตัดใกล้ๆกับจุดที่มันเน่ายังแตกเลยค่ะ จากนั้นค่ะเราจะมาบรรจุดินลงใน ภาชนะที่เราจะใช้นะ วันนี้จะใช้แก้วพลาสติกธรรมดาเลยแก้วน้ำเนี่ยค่ะ แล้วก็มาเจาะตรงก้นนะคะ ให้เป็นรูระบายน้ำ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นปุ๋ยคอกค่ะ กับขุยมะพร้าวแช่น้ำทิ้งไว้นะคะ อย่างน้อย1คืนค่ะ สำหรับใครที่มีน้ำหมักนะคะ ถ้าแช่น้ำหมักก็จะช่วยให้ต้นไม้งามได้มากขึ้นค่ะ ผสมให้เข้ากันหลังจากนั้นเติมลงไปในแก้วน้ำของเราจนเต็มค่ะ นำกิ่งที่เราตัดไว้แล้วนะคะ ปักลงไปในแก้วค่ะ ให้ลึกประมาณสัก1 ใน 3ของความยาวของกิ่งที่เรามีนะ หลังจากนั้นเติม ขุยมะพร้าวด้านบนอีกนิดนึง เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ นำไปวางในที่แสงแดดรำไรนะคะ รดน้ำอาจจะวันละ1ครั้งหรือวันเว้นวันก็ได้ค่ะ 10 วันผ่านไปจะเห็นว่าเขาโตขึ้นเยอะเลยนะคะ พญานาคราชถือเป็นอีกหนึ่งไม้นะคะ ที่ปลูกง่ายแล้วก็โตไวจริงๆค่ะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูรากที่เริ่มแตกออกมานะคะ เห็นไหมจะเห็นรากขาวๆนะ ซึ่งจะเป็นแบบนี้เกือบทุกต้นเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆไม่รีบนะคะ อยากให้รอถึง3หรือ4สัปดาห์นะคะ ให้รากเต็มเอียดในแก้วเลยค่ะ ตอนนี้เอาไปปลูกเขาจะโตเร็วขึ้นค่ะ แต่วันนี้พายจำกัดด้วยเรื่องเวลาจริงๆ วันนี้จะมาย้ายกระถางให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ กระถางที่ใช้จะเป็นกระถางดินเผานะคะ เนื่องจากเจ้าพญานาคราชเนี่ยเราจะวางไว้ในตำแหน่งที่โดนแดดจัดตลอดทั้งวันค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกระถางพลาสติกเนี่ยจะมีความร้อนในพลาสติกเวลาที่โดนแดดเนี่ยมากขึ้น ทำให้ต้นไม้เนี่ยรากร้อนนะคะแล้วโตช้าค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใช้กระถางดินเผาแบบนี้นะคะ จะทำให้อุณหภูมิของรากเนี่ยเย็นกว่ากระถางพลาสติกเยอะมากเลยค่ะ แล้วเราก็เติมวัสดุปลูกลงไปนะคะ วัสดุปลูกก็จะมีดิน1ส่วนค่ะ ปุ๋ยคอกแห้ง1ส่วนค่ะ ขุยมะพร้าวแช่น้ำแห้ง1คืนค่ะ แล้วก็ ใบก้ามปูค่ะ แกะต้นออกจากแก้วเพาะชำนะคะ โดยการที่คว่ำลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงรู ตรงก้นแก้วนะ เราลองใช้นิ้วกดลงไปตรงรูอะค่ะ แล้วก็ใช้มือเป็นรูปตัววีแบบนี้ที่ด้านล่างนะคะ แล้วก็เคาะที่ก้นแก้วอีกทีนึงค่ะ เขาก็จะหลุดออกมาแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ นำต้นไม้ของเราวางลงไปในกระถางนะคะ ที่เราได้แหวกเป็นช่องสำหรับวางลงไปแล้วนะ หลังจากนั้นเติมวัสดุปลูกจนท่วมโคนนะคะ แล้วก็กดตรงโคนนิดหน่อยให้แน่นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นำไปวางในที่แดดรำไร 1 สัปดาห์นะคะ ให้ต้นแข็งแรงดีขึ้น หลังจากนั้นเราจึงพาออกแดดค่ะ ส่วนการรดน้ำนะคะ อาจจะรดเฉพาะเวลาวัสดุปลูกแห้งเท่านั้นค่ะ สำหรับพายนะคะ ก็รดอยู่ที่ประมาณละสัปดาห์ละ1ครั้งค่ะ นอกจากนี้ก็จะเติมปุ๋ยเป็นพวกปุ๋ยออสโมนะคะ จะช่วยให้เขาโตเร็วขึ้นค่ะ ปกติพายจะวางไว้ที่รั้วหน้าบ้านแบบนี้นะคะ นี่เป็นต้นที่เราจะเอาไปวางคู่กันนะ ซึ่งจะได้แดดดีเต็ม 100% เลยนะคะ ทั้งวัน แต่ต้องระวังเวลาฝนตกค่ะ อาจจะต้องยกเข้ายกออกอย่าให้เขาโดนฝนตลอดนะคะ เพราะมีโอกาสเน่าได้ค่ะด้านความเป็นสิริมงคลนะคะ
แล้วก็
คนไทยเชื่อว่าถ้าปลูกจนต้นมีขนาดใหญ่เติบโตดีค่ะ จะช่วยเรียกเงินเรียกทองค่ะ และเสริมให้เจ้าของเป็นคนมีบุญบารมีค่ะ ทั้งนี้นะคะ ดอกตัวผู้นะคะ จะเสริมบารมีค่ะ ส่วนต้นพญานาคราชตัวเมียจะเสริมลาภค่ะ จริงๆ เจ้าต้นนี้นะคะ ขายครั้งแรกประมาณปี 2530 ค่ะ ตอนนั้นชื่อหางมังกรตั้งตามลักษณะของลำต้นของเขาเลยที่จะเป็นเลื้อยยาวแล้วคล้ายๆเกล็ดมังกรนะคะ ต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นมังกรทอง มังกรหยก แล้วก็เป็นเทพมังกร แล้วสุดท้ายก็มาลงท้ายด้วยพญานาคราชนี่แหละค่ะ คนโบราณยังเชื่ออีกนะคะว่าบ้านไหนที่ปลูกต้นพญานาคราชเนี่ยค่ะจะทำให้งูไม่กล้าเข้านะคะ ทางนี้เนี่ย นอกจากนั้นนะลำต้นก็ยังสามารถมาเป็นยาแก้พิษสัตว์ที่มีพิษเช่นงูตะขาบแมงป่องที่กัดได้นะคะ โดยการที่เอาลำต้นนะคะไปตำแล้วก็ผสมกับเหล้าขาวค่ะแล้วทาพอกบริเวณปากแผลนะคะ จะช่วยลดอาการปวดได้ค่ะ แต่ว่ายังไงก็ตามถ้าโดนสัตว์มีพิษกัดโดยเฉพาะถ้าเป็นงูนะคะ ให้รีบปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วไปโรงพยาบาลทันทีจะดีที่สุดค่ะ ว่านพญานาคราชนะคะ ตอนกลางวันที่ว่าเป็นสีเขียวใบสีแดงตัดกับท้องฟ้าสีครามก็สวยแล้วนะคะ พอกลางคืนตัดกับท้องฟ้าสีดำก็จะมีความสวยขลังไปอีกแบบนึงค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขออนุญาตไปหาเลขสวยๆก่อนนะคะ เพราะว่าดอกไม้เขาบานแล้ว โชคลาภน่าจะกำลังมาหาพายแล้วล่ะค่ะ ไปแล้วได้ผลยังไงมาเล่าให้ฟังนะคะ บ๊ายบายค่ะ